ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของงานเลี้ยงฉลองนะคะ ไม่ว่าจะงานเลี้ยงฉลองกลางวันหรือว่างานเลี้ยงฉลองเย็น แน่นอนค่ะหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกที่นิยมเตรียมกันก็คือเตรียมไว้เป็นของชำร่วยค่ะ ที่จะมอบให้แขกที่มาร่วมงานทุกๆท่านนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะเตรียมอะไรไว้มอบให้กับแขกนะคะ ปัจจุบันก็มีมากมายให้เราเลือกตามความชอบของเราเลยค่ะ และบางครอบครัวนะคะก็อาจจะมีการเตรียมของขวัญไว้ให้แขกผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมาเป็นตัวแทนนะคะอวยพรด้านบนเวทีด้วยเช่นกัน ซึ่งก็สามารถมอบให้บนเวทีนะคะ หรือว่าจะมอบให้ท่านที่ด้านล่าง หรือว่านำไปมอบให้ภายหลังจากที่จัดงานแต่งเสร็จสิ้นแล้วก็ได้เช่นกันค่ะ และเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ บางครั้งก็ชอบมีจัดเซอร์ไพรส์ให้กับแขกที่มาร่วมงานนะคะ ก็อาจจะมีเตรียมของขวัญไว้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อมาเล่นในช่วงของกิจกรรมบางงานเล่นเป็น Lucky Draw นะคะ บางงานมีกิจกรรมสนุกๆมีเกมให้แขกเล่นเพื่อชิงรางวัลนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของของขวัญนะคะ ที่ทางบ่าวสาวและครอบครัวจะเตรียมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญของทั้งคู่และทั้งสองครอบครัวนั่นเองค่ะ